อวดแต่แนวกินจ้า มือมือบ่สร้างหยังฝนตกหาแต่แนวสู่กันกินจ้าพี่น้องจ้า อืม เมนูอร่อยก่อลูกนี่ อ่า ได้มาจากพื้นที่ราบสูงเนาะค่ะ อยู่เทิงเขาเนาะค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อนจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า เพิ่นว่าเนาะ มากินนำกันค่ะพี่น้องจ้า เมนูเช้าๆเนาะค่ะ น้องจ้า กินข้าวแล้วค่อยไปสู่ต่อค่ะ รับประทานอาหารเช้ามีเรี่ยวมีแรงค่อยออกเดินทางเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งดูก่อนออกทำงานเนาะ มียอดกฐินนำจ้าพี่น้องจ้า สตอบ่มีดอกจ้า มีแต่กฐิน กฐินเช้ากินมื้อนี้ตำบักหุ่งแซ่บเป็นพิเศษ เบิ่งดูล่ะ แซ่บๆจ้า แล้วก็ตำใส่ข้าวปุ้นพร้อมเนาะ ซั่วใส่ข้าวปุ้นจ้า กับด้วยยอดกะเบิ่งดูค่ะ มีฮอดสตออีสานจ้า สตอก็เก็บแต่ยอดมันมาเนาะ มีตำขนมปุ้นแต่เช้าค่ะ ตำขนมปุ้นจ้าพี่น้อง ส้มตำจ้า อาหารพื้นบ้านเนาะค่ะเนาะ ปุ้นจ้าพี่น้อง ส้มตำจ้า อาหารพื้นบ้านเนาะค่ะเนาะ ก่อลูกนี่ อ่า ได้มาจากพื้นที่ราบสูงเนาะค่ะ อยู่เทิงเขาเนาะค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า ขอกินข้าวก่อนเด้อจ้า เทิงอยากเฮ็ดคลิป เทิงอยากกินจ้า อ้าว แซ่บๆนำกัน อ่า ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านหลังน้อยๆของจันทร์วันนี่เด้อ กินจ้า อ้าว แซ่บๆนำกัน อ่า ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านหลังน้อยๆของจันทร์วันนี่เด้อ เพิ่นว่าเนาะ มากินนำกันค่ะพี่น้องจ้า เมนูเช้าๆเนาะค่ะ มื้อนี้เมนูปลานึ่งจ้า ปลานึ่งแปะซะจ้า ปลานิลสวยๆตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งดูค่ะ อวดจ้าพี่น้อง ส้มตำจ้า อาหารพื้นบ้านเนาะค่ะเนาะ จ้า เมนูข้าวปุ้นแต่เช้าเนาะค่ะ เอา เอายอดสตอเข้าไปจ้า แซ่บ หวานจ่วยๆพุ่นพี่น้องจ้า อืม มีบักเขือพวงพร้อมนึ่งอย่างดีจ้าพี่น้อง กลับเข้าไป ลดแคลอรี่ ในเลือดเนาะค่ะเนาะ เว้าหยอกเด้อพี่น้อง มีบักเขือพวงพร้อมนึ่งอย่างดีจ้าพี่น้อง กลับเข้าไป ลดแคลอรี่ ในเลือดเนาะค่ะเนาะ เว้าหยอกเด้อพี่น้อง อวดแต่แนวกินจ้า มือมือบ่สร้างหยังฝนตกหาแต่แนวสู่กันกินจ้าพี่น้องจ้า อืม เมนูอร่อยจ้าแซ่บๆนำกันเด้อ กินแล้วก่อนออกไปทำงานเนาะค่ะพี่อ่าฟ้าวออกไปทำงานเนาะค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปเนาะจ้าเอามีบักเขือพวงพร้อมหนึ่งอย่างดีจ้าพี่น้องกลับเข้าไป ลดแคลอรี่ ในเลือดเนาะค่ะเนาะ เว้าหยอกเด้อพี่น้อง มีบักเขือพวงพร้อมหนึ่งอย่างดีจ้าพี่น้องกลับเข้าไป ลดแคลอรี่ ในเลือดเนาะค่ะเนาะ เว้าหยอกเด้อพี่น้อง มีบักเขือพวงพร้อมหนึ่งอย่างดีจ้าพี่น้องกลับเข้าไป ลดแคลอรี่ ในเลือดเนาะค่ะเนาะ เว้าหยอกเด้อพี่น้อง ปุ้นอย่างแซ่บเลยจ้า ผสมผสานกับอ่าเส้นมะละกอเนาะค่ะ ได้มาจาก อ่าภูลาวค่ะมะละมึงดูค่ะมีฮอดสตออีสานจ้าสตอก็เก็บแต่ยอดมันมาเนาะ มีตำขนมปุ่นตะเซาค่ะ ตำขนมจ้า เมนูข้าวปุ้นตะเซาเนาะค่ะ เอา เอายอดสตอเข้าไปจ้าแซ่บหวานจ่วยๆพุ่นพี่น้องจ้าอืม จ้า เมนูข้าวปุ้นตะเซาเนาะค่ะ เอา เอายอดสตอเข้าไปจ้าแซ่บหวานจ่วยๆพุ่นพี่น้องจ้าอืมริมรั้วเนาะ มีข้าวปุ้นจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิเฮ็ดสิซดให้เบิ่งเด้อจ้าซิมเบิ่งอึบนี่แซ่บบ่ ริมรั้วเนาะ มีข้าวปุ้นจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิเฮ็ดสิซดให้เบิ่งเด้อจ้าซิมเบิ่งอึบนี่แซ่บบ่ มาค่ะ พี่น้อง มาจ้ามา นี่คือจอมยุทธเด้โอ้บ่แม่นจ้า กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง จ้า เมนูข้าวปุ้นตะเซาเนาะค่ะ เอา เอายอดสตอเข้าไปจ้าแซ่บหวานจ่วยๆพุ่นพี่น้องจ้าอืม ก่อนออกทำงานเนาะ มียอดกฐินนำจ้าพี่น้องจ้าสตอบ่มีดอกจ้ามีแต่กฐิน กฐินปุ่นอย่างแซ่บเลยจ้า ผสมผสานกับอ่าเส้นมะละกอเนาะค่ะ ได้มาจาก อ่าภูลาวค่ะมะละ ขอบคุณหลายๆจ้าขอกินข้าวก่อนเด้อจ้าเทิงอยากเฮ็ดคลิปเทิงอยากก่อลูกนี่ อ่า ได้มาจากพื้นที่ราบสูงเนาะค่ะอยู่เทิงเขาเนาะค่ะ <laughs> จ้า เมนูข้าวปุ้นตะเซาเนาะค่ะ เอา เอายอดสตอเข้าไปจ้าแซ่บหวานจ่วยๆพุ่นพี่น้องจ้าอืม จ้าพี่น้องส้มตำจ้า อาหารพื้นบ้านเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ พี่น้อง มาจ้ามา นี่คือจอมยุทธเด้ โอ้บ่แม่นจ้า กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง เช้ากินมื้อนี้ตำบักหุ่งแซ่บเป็นพิเศษ มึงดูล่ะ แซ่บๆจ้า แล้วก็ตำใส่ข้าวปุ้นพร้อมเนาะ ซั่วใส่ข้าวปุ้นจ้า กับด้วยยอดกะมื้อนี้เมนูปลานึ่งจ้า ปลานึ่งแปะซะจ้า ปลานิลสวยๆตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ้า มึงดูค่ะ อวดเช้ากินมื้อนี้ตำบักหุ่งแซ่บเป็นพิเศษ มึงดูล่ะ แซ่บๆจ้า แล้วก็ตำใส่ข้าวปุ้นพร้อมเนาะ ซั่วใส่ข้าวปุ้นจ้า กับด้วยยอดกะ มาค่ะ พี่น้อง มาจ้ามา นี่คือจอมยุทธเด้ โอ้บ่แม่นจ้า กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง เช้ากินมื้อนี้ตำบักหุ่งแซ่บเป็นพิเศษ มึงดูล่ะ แซ่บๆจ้า แล้วก็ตำใส่ข้าวปุ้นพร้อมเนาะ ซั่วใส่ข้าวปุ้นจ้า กับด้วยยอดกะมึงดูค่ะ มีฮอดสะตออีสานจ้า สะตอก็เก็บแต่ยอดมันมาเนาะ มีตำขนมปุ้นตะเช้าค่ะ ตำขนม มาค่ะ พี่น้อง มาจ้ามา นี่คือจอมยุทธเด้ โอ้บ่แม่นจ้า กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง มีบักเขือพวงพร้อมนึ่งอย่างดีจ้าพี่น้อง กลับเข้าไป ลดแคลอรี่ในเลือดเนาะค่ะเนาะ เว้าหยอกเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ขอกินข้าวก่อนเด้อจ้า เทิงอยากเฮ็ดคลิปเทิงอยากเช้ากินมื้อนี้ตำบักหุ่งแซ่บเป็นพิเศษ มึงดูล่ะ แซ่บๆจ้า แล้วก็ตำใส่ข้าวปุ้นพร้อมเนาะ ซั่วใส่ข้าวปุ้นจ้า กับด้วยยอดก็หยอกจ้า มาค่ะ มึงดู ผักก็สดสดพี่น้องจ้า ผักสดผักสวยกินสดสดลดแคลอรี่กันค่ะ อันนี้ก็ปลานึ่งเนาะจ้า เอาจิ้มกับตำส้มตำเนาะค่ะพี่น้องจ้า แซ่บแซ่บพี่น้อง มึงดูล่ะเช้าก่อนออกทำงานเนาะ มียอดกฐินนำจ้าพี่น้องจ้า สตอบ่มีดอกจ้า มีแต่กฐิน กฐินถินจ้า อ้าวแซ่บๆนำกัน อ่า ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านหลังน้อยๆของจันทร์วันนี่เด้อ อร่อยจ้าพี่น้อง เฮ็ดแปะซาปลานิลเนาะค่ะเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดพู้นแหล้ว มีฮอดตำบักหุ่งก่อนออกทำงานเนาะ มียอดกฐินนำจ้าพี่น้องจ้า สตอบ่มีดอกจ้า มีแต่กฐิน กฐิน มื้อนี้เมนูปลานึ่งจ้า ปลานึ่งแปะซะจ้า ปลานิลสวยๆตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งดูค่ะ อวดถินจ้า อ้าวแซ่บๆนำกัน อ่า ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านหลังน้อยๆของจารุวรรณนี่เด้อ ริมรั้วเนาะ มีข้าวปุ้นจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิเฮ็ดสิซดให้เบิ่งนะจ้า ซิมเบิ่งอึบนี่แซ่บบ่ ก่อนออกทำงานเนาะ มียอดกฐินนำจ้าพี่น้องจ้า สตอบ่มีดอกจ้า มีแต่กฐิน กฐินเอาหยอกจ้า มาค่ะ เบิ่งดู ผักกะสดสดพี่น้องจ้า ผักสดผักสวยกินสดสดลดแคลอรี่กัน ขอบคุณหลายๆจ้า ขอกินข้าวก่อนเด้อจ้า เทิงอยากเฮ็ดคลิปเทิงอยากอวดแต่แนวกินจ้า มือมือบ่สร้างหยังฝนตกหาแต่แนวสู่กันกินจ้าพี่น้องจ้า อืม เมนูอร่อยก่อลูกนี่ อ่า ได้มาจากพื้นที่ราบสูงเนาะค่ะ อยู่เทิงเขาเนาะค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า ขอกินข้าวก่อนเด้อจ้า เทิงอยากเฮ็ดคลิปเทิงอยากกินจ้า อ้าวแซ่บๆนำกัน อ่า ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านหลังน้อยๆของจารุวรรณนี่เด้อเอาหยอกจ้า